สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายธรสิพาพี่น้องมายางเลาะเบิงข้าวนาปรังเนาะค่ะหลังจากหว่านได้ไปหลายมือเติบละค่ะพี่น้องมาเบิงว่ามันงอกดีบ่เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะเพิ่งช่วงนี้หว่านใหม่ๆต้องยางหน้าดูดูด้วยค่ะว่ามาเจาะเบิ่งว่าเขาเกิดดีบ่มันลุ่นนะคะพี่น้องมันลุ่นเดี๋ยวยายธรสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่าแต่ละอันนี้มันเริ่มงอกดีส่ำใดมันเป็นจังไดเนาะไอ้ที่มาของข้าวไม่ไวแสงเดี๋ยวยายธรสิว่าเว้าให้ฟังสไตล์ยายธรเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่ยายธรหว่านข้าวแล้วเนาะค่ะเนาะช่วงเฮาหว่านแล้วใหม่ๆเฮาต้องมายางดูๆเด้อค่ะมาเบิ่งน้ำอยู่ให้หน้าว่าเฮาเปงออกได้ดีบ่หรือบ่ได้ดีแต่ว่าข้าวยายธรนะคะพี่น้องมันเป็นข้าวนาปรังข้าวไม่ไวแสงนี่สามารถมันก็สามารถเกิดได้แม้แต่มีน้ำขังอย่างสิเด้อค่ะเด้อ นี่ ผู้เพิ่นมันเพิ่นก็กองออกให้หมดแต่ว่าถ้าบ่กองออกหมดจังซี่มันก็เกิดได้ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำแก่ให้หน้านี่คือประมาณเท่านี้เขาสามารถทางนอขึ้นมาได้ยายธรเลยบ่เปงออกค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันกำลังสิเกิดค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายธรสิซูมลงไปให้เบิ่งว่าไอ้ตรงมีน้ำนี่มันงอกอีหลีบ่จังซี่ซึ่งซึ่งถ้าเขาจะงอกดีน้ำต้องใสเด้อค่ะเบิ่นล่างทงนี่น้ำมันสิขุ่นเนี่ยพี่น้องมันจะเฮ็ดให้เขานี่งอกบ่ดีเพราะว่าแสงบ่ลงถึงเม็ดเขาค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ปลายเขานะคะพี่น้องกำลังแท่งขึ้นมาแล้วค่ะนี่ ซึ่งทั้งๆมันเป็นน้ำค่ำนะถ้ามันบ่มันบ่เป็นค่ำจังซี่พี่น้องก็สิเลี้ยวเห็นหลายอยู่ว่าเขานี่มันแตกขึ้นมาค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ที่จริงน้ำมันก็มันสูงเนี่ยเนี่ยพอเฮาเอาไว้น้ำมันก็สิเริ่มลดลงเรื่อยลดลงเรื่อยค่ะพี่น้องน้ำมันก็แห้งไปเรื่อยมันก็เห็นเขาเฮานี่ทางขึ้นมาได้ค่ะพี่น้องเขาอีเตี้ยแดงเด้อค่ะเหล่าแตกนี่สามารถทางขึ้นมาได้ต่อเมื่อน้ำอยู่นี่เป็นคืบเขาก็สามารถงอกได้ถ้าน้ำตัวนั้นใสเด้อค่ะพี่น้องถ้าลังทงนี่น้ำใสนี่ปล่อยเลยสบายใจว่าต้องว่าต้องไปกองออกให้หมดว่าจำเป็นว่าต้องไปเป้งออกให้แห้งแห้งแรงสิถ้าน้ำตรงนั้นมันใสนะพี่น้องปล่อยไปเลยแม้แต่คืบนึงเขาก็สามารถเกิดได้ได้เขาอีเตียแดงเป็นแนวนั้นได้อค่ะพี่น้องเออเข้าไม่ไม่แสงเบิ่งง่ายๆเลยได้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่เจ้าน้อยเขาก็สิเริ่มแห้งซุ่มนั่นก็เกิดแล้วค่ะแต่มันมองยังบ่ทันเห็นโดยตาเปล่าซื่อที่จริงเขาก็งอกแล้วค่ะพี่น้อง เป็นน้ำน้ำแท่งขึ้นมาเป็นตะเบิ้งตะเบิ้งตัวย่ำนี่ต้องย่างย่างดูดูเดี๋ยวยายธรสิซุ่มเข้าไปใกล้ๆค่ะพี่น้องนะเห็นไหม เป็นแท่งๆเป็นคือจังอันนี้นะคะพี่น้องนะเขาเริ่มงอกแล้วเด้อค่ะเด้อ จะงอกๆพร้อมๆกันนี่คือเขาบ่ไว้แสงค่ะพี่น้องนี่มองนี้นี่ ยังน้ำยังเลิกอยู่ได้ค่ะแล้วเขากระทังของเขาขึ้นมาเองได้ค่ะพี่น้อง นี่พอดีเดี๋ยวยายธรสิพาไปเบิ่งหมองน้ำคุ้นๆหมองน้ำคุ้นๆหมองมันไม่ได้ใสแบบนี้มันจะงอกไหมค่ะพี่น้องไป นี่ค่ะมือพี่น้องมองน้ำคุ้นๆคุ้นเอเล่เลยเด้อค่ะพี่น้องคือน้ำมันไม่ใสแม้แต่ว่ามันบ่ว่าบ่เลิกแห้งนะคะพี่น้องมันก็สามารถทางแท่งขึ้นมาได้คือกันเด้อค่ะเด้ออีกบ่โดนเขาก็สิแห้งค่ะพี่น้องนี่แห้งเห็นบ่ มันก็สิเริ่มอันมีเม็ดเขาเริ่มแท่งขึ้นมาแล้วค่ะเห็นบ่เม็ดน้อยๆจ๊ะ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 จังสั่นนะคะพี่ เพราะว่าเขาพืชเนาะมันก็ต้อง ทางขึ้นมาหาความร้อนนะคะความนอนของแสงแดดค่ะพี่น้องนี่ตรงนี้อาจจะเกิดได้บ่ดีได้เพราะว่าน้ำเขาคุณถาตรงได้น้ำใสนะพี่น้องถือว่าสบายใจเลยค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่แต่ว่าเขาก็อยากเกิดทาน้ำบกไว้ยังสิ เขาก็สิสามารถงอกได้ค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่ขาวๆเล็กๆนี่ก็คือหน่อข้าวกำลังทังขึ้นมาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าน้ำตรงนี้ขุ่นซะเหลือเกินค่ะพี่น้องนี่ ซึ่งลางหมองมันมันโมเมนต์ว่าเขาสิเป้งน้ำได้เบิดสู้สู้ไฮเด้อค่ะเห็นบ่แต่ว่าทั้งเทิงน่ะเห็นบ่ มันน่ะเป็น เป็น น้อยๆขาวๆนะคะเห็นบ่เริ่มทางเขามาแล้วค่ะ เขาเริ่มแตกขึ้นมาเลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าตรงนี้มันเป็นน้ำที่ขุ่นนะคะจะมาแต่ก็เริ่มเห็นเห็นไหมเห็นจะเกาะจะแกะจังสีนะค่ะพี่น้องน้อยๆขึ้นมาค่ะพี่น้องนี่คือหมองคุ้นๆจังสีก็สิเกิดบ่ดีคือหมองน้ำใสๆค่ะพี่น้องแต่ว่า กะบ่แม่นว่าขันหมองใดมันเป็นเดินแน่เฮาก็สามได้นะคะพี่น้องนี่เห็นไหมนี่หมองคุ้นๆมันก็มีหมองคุ้นหมองใสเนาะค่ะเนาะ มาดีมาเบิ่งอีกพี่น้องวังหันนะสามมือเด้อค่ะวังหันสามมือบัดนี้ห้ามือผ่านไปค่ะพี่น้องมาเบิ่งหมองมันมีน้ำบัดนี้มันสิทังขึ้นมาเห็นหลายกว่าเก่าเด้พี่น้องนี่มองน้ำคุ้นๆค่ะพี่น้องเห็นบ่สังเกตว่าต้นเขามันก็จะเริ่มยาวแล้วค่ะพี่น้องเห็นไหมแม้มีน้ำมันก็เกิดขึ้นได้เด้ข้าวไม่ไวแสงมันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องดีดีเด้นี่เห็นบ่น้ำยังบ่ทันโบกคักเลยค่ะหมองนี้มันก็สิแบบว่ามันเปงบ่ตกหรือว่ายายท่อนมามากองออกแล้วมันก็เกิดขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะพี่น้องนี่เป็นช่วงที่เลาะเศร้าเลาะแรงเลาะเบิงรุ่นนะนะพี่น้องม่วนม่วนดีม่วนดียายท่อนเอาไม่เบิงค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ มองมีน้ำก็เกิด มองว่ามีน้ำก็เกิดดีคือเก่าแหละค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นผ่านไปหามือค่ะพี่น้องนี่คือมือที่หาได้ของการว่านเขาค่ะพี่น้องก็คือจะเริ่มเกิดหมดเลยแหละจะมองเห็นเป็นเขียวอ่อนๆน้อยๆล่ะค่ะค่ะมองโดยตาเปล่านะคะพี่น้องก็จะบ่เห็นว่าเขาเกิดหลายแต่ว่าเขาเกิดเกือบหมดทุกเม็ดแล้วแหละทงพุ่นเพิ่นกับว่านก้อนมันเห็นเขียวเป็นลำไรลำไรแหละเนาะค่ะเนาะเห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่เมื่อน้ำบกน้ำยุบน้ำยังลงไปพี่น้องนี่ นี่คือต้นข้าวแต่มองนี้คือเป็นน้ำท่วมขังล่ะเห็นบ่มันก็จะสามารถงอกได้ดีค่ะพี่น้องก็จะมีปลายเหลืองปลายหยังแน่แต่จังน้อยสังเคราะห์แสงเขาก็แข็งแรงขึ้นมาเองได้ค่ะพี่น้องเกิดดีดี เกิดดีอยู่ได้พุ่นน่ะ เพ่งเร่งคักๆพี่น้องเห็นบ่ค่ะเห็นต้นเขาคือยายทอนวะ <laughs> นี่คือพี่น้อง พอหลังจากว่านไปแค่หามือนึงเนาะค่ะเนาะมันก็ยังว่าเหมาะเห็นว่าเขานี่เกิดแล้วแต่ว่าเฮาก็จะมองด้วยตาแบบมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอาจจะบ่เห็นต้นเขาเป็นลำไร่ลำไร่ค่ะพี่น้องแต่ว่ายายทอนเห็นมันสิเป็นขาวซ่าๆนะคะพี่น้องเห็นบ่ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยายทอนก็สิมา มารอค่ะพี่น้องมารอลุ้นว่าเขานี่โอ้ยเกิดดีบ่รองอกดีบ่รอจังสิค่ะพี่น้องมันม่วนๆดิเห็นน้ำฝังมันม่วนหม่องนี้เลยเด้ค่ะพี่น้องนี่มันได้ลุ้นนะว่าเออเกิดดีบ่นอเพราะอะไรไปโซเลกันนะคะพี่น้องว่าโอ้ยเขาเคยเกิดดีเขาเจ้าเกิดดีบ่จังสินะคะพี่น้องเห็นบ่ นี่คือกิจวัตรของยายธรคือต้องเลาะทงนาเลาะเสาเลาะเลี้ยงค่ะพี่น้องยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมายายธรต้องลงทงนาเลยเด้เห็นบ่อันนี้เพิ่นหว่านก่อนค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นว่านเขียวๆเริ่มขึ้นมาของคือของยายธรมองเลยก็จะบ่มองเห็นแต่ว่าเขาก็จะงอกแล้วค่ะพี่น้องเขางอกแล้วค่ะพี่นี่ เห็นบ่ รุ่นดีดีม่วนมวนค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเบิ่งยายธรค่ะพี่น้องรุ่นไปน้ำยายธรเดี๋ยวยายธรสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า